อย่าเปิดไฟตอนกลางคืนเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ ถ้าใครไม่ชอบฟังเรื่องน่ากลัว ก็อย่าฟังเรื่องนี้นะ มีผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนประถม พอเข้ามหาลัยทั้งสองก็ได้ตัดสินใจเรียนที่เดียวกัน และก็ได้เช่าห้องในหอพักมาอยู่ด้วยกัน แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทั้งสองคนมักจะทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็คือเรื่องเปิดปิดไฟ เพื่อนคนแรกนั้นเป็นคนที่นอนเร็ว เลยรู้สึกรำคาญและนอนไม่ได้ เมื่อเพื่อนคนที่สองกลับมาตอนกลางคืนดึกๆ และเปิดไฟในห้อง จนในที่สุดเพื่อนคนแรกก็ทนไม่ไหว เธอก็ได้บ่นกับเพื่อนคนที่สองว่าเลิกกลับมาตอนดึกๆได้แล้ว หรือถ้าจะกลับมาตอนดึกอ่ะก็เลิกเปิดไฟซะ ฉันต้องมานั่งตื่นเพราะเธอทุกคืนเลย เพื่อนคนที่สองก็ได้ตกลงและบอกว่าโอเค จะไม่เปิดไฟแล้ว ทีนี้มีคืนหนึ่งที่เพื่อนคนที่สองนั้นกำลังติวหนังสืออยู่กับเพื่อนในห้องสมุด แต่เธอก็ดันลืมหนังสือที่เธอจำเป็นต้องใช้ในห้องพักของเธอ เธอได้เดินไปที่ห้องของเธอ เมื่อเธอเข้าไปนั้นเธอก็พบเจอกับความมืด แต่เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรกำลังเดินอยู่ในความมืด เพื่อนคนที่สองเลยตัดสินใจพูดขึ้นว่า ขอเปิดไฟได้ไหม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เธอลองถามดูอีกครั้ง ขอเปิดไฟได้ไหม จะหาหนังสือแป๊บเดียว แต่เพื่อนคนแรกก็ไม่ตอบเหมือนเดิม ด้วยความกลัวว่าถ้าเปิดไฟแล้วเพื่อนจะโกรธ เธอเลยตัดสินใจใช้มือคุ้ยๆหาในห้อง และเธอก็ได้พยายามจับกำแพงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอหาทางออกจากห้องได้เช้าวันต่อไปเพื่อนคนที่สองได้ไปห้องสอบตรงจากห้องสมุด แต่ในห้องสอบนั้นเธอก็สังเกตว่าเพื่อนสนิทของเธอนั้นไม่มาสอบ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เธอได้รีบพยายามทำข้อสอบให้เสร็จ แล้ววิ่งกลับไปที่หอพัก เธอรีบเดินเข้าไปเปิดประตู และเปิดไฟภายในห้อง ซึ่งสิ่งที่เธอเห็นนั้นคือสภาพเหตุการณ์ที่เธอไม่สามารถลืมได้ เธอได้เห็นรูมเมทของเธอที่ไม่หายใจแล้วนอนอยู่บนเตียง ท่ามกลางกอง ซึ่งเธอนั้นถูกเมื่อคืน และเมื่อเธอหันหลังไปนั้น เธอก็ได้เห็นข้อความบนกำแพงที่เขียนด้วย ว่าคิดถูกแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ไม่ได้เปิดไฟ